หนุมานของหลวงปู่เมานะครับ มาแบ่งปันให้กับผมนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ
Wow.
ก็ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมบีบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับก็มี FC จากทางบ้านนะครับ ส่งพัสดุนะครับ เป็น หนุมานของหลวงปู่เมานะครับ มาแบ่งปันให้กับผมนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ
Wow.
ก็ ส่งมา <laughs> สดๆร้อนๆเลยนะครับ เพิ่งได้รับจากบุรุษไปรษณีย์นะครับ ก็เดี๋ยวผม แกะดูข้างในนะครับ ว่าจะแท้หรือเก๊นะครับ นะฮะ
Nice.
โอเคนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน4องค์นะครับ ก็เดี๋ยว ขอส่องก่อนนะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับ โอเค ทั้งหมดก็แท้นะครับ เริ่มจากพิมพ์นี้กันก่อนเลยนะครับ เป็นหนุมานนะครับ เป็น หนุมาน พิมพ์ฐานสูงนะครับ จะสร้างมาปี 17 นะครับ อันนี้นะฮะเป็นหล่อโบราณ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีแบบนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะ ผมเริ่มต้นให้ที่ 10,000 บาทนะครับ ส่วนนะครับ หนุมานตัวนี้เป็นพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ จะสร้างมาปี 17 นะครับ นะฮะอันนี้มีกริ่งนะครับ เดิมๆเลยเดิมๆแบบนี้นะครับ ผมเริ่มต้นให้ ครับหลักหมื่นขึ้นเลยนะครับสวยๆนะเอาสวยๆนะครับ ผมนะทักมาหาผมได้นะครับ ผมดูตาเดียวจบนะ นี่นะฮะส่วนนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่เมานี่นะครับ อันนี้สวยมากนะครับ นี่สวยมากนะครับนี่นะ แท้ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นพระกริ่งนะครับนี่ฮะพระกริ่งแหลมทรายนะครับนี่หลวงพ่อเส้งแหลมทรายนะครับนี่ นะ โอเคครับเพื่อนๆพี่ท่านใดมีแบบนี้และอยากจะนำออกมาแบ่งปันให้กับผม ผมยินดีรับเช่านะครับ สวัสดีครับ